มาต่อเนื่องกันหน่อยปกติมาดามแป้งเขาก็ไปสนับสนุนฟุตบอลอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ให้น้องๆเด็กอายุแบบน้อยๆเนี่ยนะฮะได้มีเวทีโลดแล่นเพื่อไปสู่ในโลกของอนาคตได้ด้วยนะฮะมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนนะฮะเป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน7คนรุ่นอายุไม่เกิน17ปีรายการเมืองไทยมาดามคัพ 2025-26 ที่สนามฟุตบอลซูเปอร์สตาร์อารีนาลาดพร้าว 80 เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมานะครับนับเป็นการจัดการแข่งขันครั้งที่ 4 ติดต่อกันแล้วพี่หน่อยฮะ
ค่ะ
มีการตอกย้ำความยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะในฐานะรายการฟุตบอลเยาวชน 7 คนระดับโรงเรียนที่มีเงินรางวัลสูงสุดในประเทศไทยกว่า 1 ล้านบาทนะฮะแล้วก็จะมีการคัดเลือกผู้เล่นทรงคุณค่าหรือว่า MVP นะไปฝึกฟุตบอลกับสโมสรอวิสปาฟุกุโอกะในศึกเจลีก 1 ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา 2 สัปดาห์โอ้โหนี่นะเมืองไทยมาดามคัพได้รับกระแสตอบรับจากสถานศึกษาและเยาวชนเป็นอย่างดีตลอดการแข่งขัน 3 ครั้งที่ผ่านมาเช่นเดียวกับปีนี้ก็มีผู้สนับสนุนเนี่ยมาร่วมกันมากมายทั้งบิกาซ่าบริษัทมิซูโน่ประเทศไทยบริษัทฟิวเจอร์ เพอร์ฟอร์แมนซ์สปอร์ตจำกัดนะครับสโมสรฟุตบอลอวิสปาฟุกุโอกะของญี่ปุ่นสโมสรฟุตบอลการท่าเรือ FC และสโมสรพันธมิตรต่างๆเยอะแยะมากมายร่วมกันสนับสนุนสนามแข่งขันทั้ง 10 สนามทั่วประเทศไทยรวมไปถึงยังมีนักฟุตบอลเข้าร่วมการแถลงข่าวร่วมพูดคุยบนเวทีด้วย มาดามแป้งเนี่ยนะครับย้ำนะเมืองไทยประกันภัยให้ความสำคัญกับการพัฒนาฟุตบอลอย่างยั่งยืนโดยเริ่มจากระดับเยาวชนริเริ่มจัดการแข่งขันเมืองไทยมาดามคัพตั้งแต่ปี 2566 แล้วเพื่อเป็นเวทีสร้างโอกาสและก็รากฐานให้วงการฟุตบอลไทยนะครับปีนี้ยกระดับการแข่งขันด้วยเงินรางวัลรวมกว่า 1 ล้านบาทสูงสุดในฟุตบอลเยาวชน 7 คนรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีระดับสถานศึกษา ทีมแชมป์รับทุนการศึกษาไปเลย 300,000 บาทแล้วก็จะมีโอกาสให้นักเตะ MVP ของทีมเนี่ยเซ็นสัญญาอาชีพกับสโมสรการท่าเรือ FC ด้วยแล้วก็ไปฝึกฟุตบอลต่อที่ญี่ปุ่นนะฮะ ท่านก็หวังอย่างยิ่งนะว่าการแข่งขันจะเป็นเวทีพัฒนาเยาวชนตามมาตรฐานสากลแล้วก็ต่อยอดสู่การเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติ U17 ในอนาคต นอกจากนี้คุณแป้งยังประกาศเซอร์ไพรส์ใหญ่กลางเวทีด้วย
ค่ะ
เมื่อให้สิทธิ์ทีมที่จบอันดับ 1-3 ของรายการเนี่ยทีมละ 5 คนเดินทางไปเปิดประสบการณ์ชมการแข่งขันของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีที่ประเทศซาอุดิอาระเบียแบบไม่มีค่าใช้จ่ายคือไปฟรีนะฮะในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบสุดท้ายระหว่าง 7-24 พฤษภาคม 2569 ปีนี้เพื่อลุ้นโควต้านะครับจำนวน 8 ทีมไปฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกที่ประเทศกาตาร์ต่อไป สำหรับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน 7 คนรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรายการเมืองไทยมาดามคัพ 2025-26 นี้ ปรับรูปแบบการแข่งขันนะ รอบแรกแบ่งออกเป็น 10 โซนนะครับ มีทีมผ่านการคัดเลือกและเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 153 ทีม โอ้โห ไม่น้อยนะ
ค่ะ
จากเดิมปีล่าสุด 116 ทีมนะครับ เตรียมเริ่มการแข่งขันในโซนที่2เนี่ยภาคกลาง วันที่ 10 ถึง 11 มกราคม 2569 ที่สนามกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราโดยเงินรางวัลรวมทั้งสิ้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเกือบ 1 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
การแข่งขันรอบแรกจำนวน 10 โซน การแข่งขันระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 กุมภาพันธ์นะครับ 10 มกราคมถึง 11 กุมภาพันธ์ 2569 จากนั้นรอบสุดท้ายรอบประเทศแล้ว จะมีการแข่งขันระหว่าง 16 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2569 ที่สนามมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และก็รอบชิงชนะเลิศจะกัดการแข่งขันเนี่ย 22 กุมภาพันธ์ 2569 ที่สนามแพทสเตเดียมนะครับที่คลองเตยเนี่ยนะฮะสามารถติดต่อข่าวสารและข้อมูลต่างๆ ได้ที่เพจเมืองไทยมาดามคัพได้เลยนะครับโอ้โครงการดีๆนะจัดต่อเนื่องพี่หน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาทันข่าวเที่ยงแล้วนะคะเราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี